579 ใช่ไหมเขาเขียนไว้เนี่ย 579 ไม่เอา ลดไปอีก100,000 499 ลดไปเลย รถกลางไลฟ์นี่เขาเรียกว่ารถกลางไลฟ์รถในสคบของจริง เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับรถ SUV รถ crossover ทรงแบบ 7 ที่นั่งบ้างรถ 5 ประตู crossover อย่างนี้บ้าง จะลดจากป้ายแดง 50%บางคันมันยังไม่ว้าวพอ อย่างคันนี้ป้ายแดงเป็นล้านลดเหลือ 500,000 กว่า มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งไหนๆเราจะลดแล้วอ่ะ 7 เดือน 7 เราลดให้มันแบบว่าจุกๆไปเลย Toyota CHR ปี 2018 เห็นไหมตอนแรกป้ายแดงเป็นล้านใช่ไหมมันได้ 579 กิงก็เลยบอกว่ามันไม่สวยกิงให้ 409,000 เนี่ย 409,000 ออกรถ 9 บาท จบทุกอย่างเลย Ford Everest 2.0 ป้ายแดง1.7 ล้านครึ่งหนึ่งของป้ายแดง 850,000 7 เดือน 7 850,000 ออกรถ 7 ที่นั่งรถ 50 เปอร์จากป้ายแดงทุกคัน Ford Everest คันนี้1.7 ล้าน 850,000 จัดให้ค่ะ ทักบ้านเขียวมารอเลยค่ะ @RNR999 เห็นโพสต์แล้วก็แคปทักมาเลย